แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุด1นะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรให้ drop ไปบ้างนะครับแต่อยากดูเรื่องลงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันหน่อย และอย่าเหวี่ยงแรงแล้วก็รู้จักบริหารและรับรักและเสน่ห์ให้ดีหน่อยแล้วดวงจะได้ปัง พอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าสุดหน่อย และรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับและอย่าอารมณ์แรงและดวงจะได้ปังพอตัวเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องทันคุณหน่อย และต้องรู้จักปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึงแล้วชัดเจนในเป้าหมายนิดนึงแล้วดวงได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้าก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะดีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นในเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่1เด่นสุดนะครับว่าตามให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็ยินใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันแรงกันปลดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์เจี๊ยบพระแก้วหมอมี่ สวัสดีครับ